แล้วหลายคนคงตั้งข้อสงสัยและข้อสังเกต เอ๊ะจะมีน้ำท่วมใหญ่เหมือนปี 54 หรือเปล่า
ต้องถามอย่างนี้ค่ะหายเหนื่อยกันหรือยังคะ <laughs> หนักหนาสาหัสจริงๆนะคุณผู้ชมคือนิฟเนี่ยยอมรับเลยตัวเองเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยเลย
ครับ เมื่อวานใช่ไหม
โอ้โหเมื่อคืนนี้กว่าจะถึงบ้านเกือบ4 ทุ่มนะคะฝนตกลงมาอย่างหนักเทถล่มกรุงมาสิ่งที่ตามมาก็คือน้ำท่วม
แล้วก็รถติดแล้วก็น้ำท่วม มี2รอบนะเมื่อเย็น1รอบ
ใช่ค่ะ
เมื่อตอนเช้ามืด
นึกว่าจะหายเหนื่อย
นึกว่าจะหายแล้วผลปรากฏว่าน้ำรอการระบายนานเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ
เริ่มใหม่ ใช่ค่ะเดี๋ยวไล่เรียงกันดูหน่อยนะคะเพราะว่าถือว่าหนักหนาสาหัสสำหรับชาวกรุงจริงๆให้ดูที่วิภาวดีรังสิตขาเข้าก่อนเนี่ยมันกลายเป็นภาพแบบนี้เลยอันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนเขาบอกครึ่งล้อ
ครับ โอ้โห อันนี้ คือคลองฮะ
<laughs> ใช่
ดูแล้วเหมือนคลอง
ลุยไปขนาดนั้นเลยนะคะบรรยากาศในช่วง ถนนวิภาวดีรัชดาภิเษกตั้งแต่รัชโยธินไปจนถึงหน้าศาลอาญานี่ก็ไม่ธรรมดาจุดนี้แยกเกษตรค่ะคุณผู้ชมแยกเกษตรก็สูงนะคะ
ครับ
รถวิ่งได้แค่ช่องทางเดียวเองตรงแยกเกษตรเนี่ยค่ะคือมันสูงมากจริงๆ
ใช่ครับ ไม่มีหลายคันนี้กระพริบไฟที่จอดเสียหมดเลยฮะ
ไปไม่ไหวไง
ครับ
ส่วนวงเวียนบางเขนค่ะรถเล็กไปไม่ได้เลยผ่านไม่ได้เลยแล้วก็อย่างที่คุณหนุ่มบอกปิ๊บปอบปิ๊บปอบจอดเสียกันเป็น10
โอ้
คันเลย
ครับ
แจ้งวัฒนะนี่ก็ไม่ธรรมดา
โอ้ อันนั้นคือที่ต่ำอยู่แล้ว
ขึ้นชื่อเมืองทองนะคะคุณผู้ชมเนี่ยดูทางเข้าเมืองทองระดับน้ำสูงมากคือเสมอทางเท้ามองไม่เห็นนะคะ
ครับ โอ้
ถ้าเดินอยู่ตกได้นะคะซอยหลายแห่งก็กลายเป็นสภาพคลองอย่างที่บอกโอ้โห เนี่ยมันเจ็บหัวใจจริงๆนะคนกรุง
อันนี้คือคนกรุงเนี่ยก็บอกแล้วมาหน้าฝนมาแล้ว
ใช่ค่ะถามว่าเช้าวันนี้เป็นยังไงดีขึ้นไหม
ไม่ดีขึ้นเลยครับ
เขาใช้คำว่าวินาศสันตโร
ใครไปแถวรัชดาส่งข่าวกันหน่อยรัชดาเมื่อเช้านี้โอ้โหหนักเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะรัชดาเนี่ยบางเส้นนะคะก็ยังมีน้ำท่วมอยู่เลยนี่ให้ดูนี่ตอนเช้าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจราจรมันก็เลยยิ่งติดไปกันใหญ่ประชาชื่นฝั่งมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตรามคำแหงต่อเนื่องไปจนถึงแยกลำสาลีลำสาลีเนี่ยปกติไม่ต้องตกไม่ต้องท่วมก็แย่อยู่แล้วนะคะ
ครับ โอ้โห ถูกต้องฮะ
นี่ไปกันใหญ่เลยรัชดาลาดพร้าวนี่ก็หนักค่ะสูงกว่า40 เซนติเมตรมอเตอร์ไซค์เครื่องดับกันทั้งนั้นเลยรัชดา
โอ้สงสารบางคนนี่เขาบอกเป็นไรเดอร์เนี่ยไปไม่ได้เลยฮะ
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะเจ้าหน้าที่ทำงานเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าป้ายทะเบียนรถอะหลุดเยอะตอนนี้ตำรวจสน.สุทธิสารเป็น10 นายเลยเขาต้องช่วยกันไปอำนวยความสะดวกการจราจร
ครับ
แบบนี้เนี่ยสงสัยจะต้องฝากเอาไว้น่าจะเป็นประเด็นหลักฝากถึงผู้ว่าคนใหม่นะคะ ความหวังเราอยู่ที่ไหน
เออ
ปัญหาน้ำท่วมปัญหาเรื่องของรถติดฝนตกแบบนี้หนักหนาสาหัสจริงๆหวังใจไว้ว่าผู้ว่ากทมคนใหม่แหมมันใกล้เข้ามาแล้วนะคะ
ครับ อีกไม่กี่วันเอง22พฤษภาคมนี้
ใช่หวังว่าน่าจะได้รับการแก้ปัญหาเป็นอันดับแรกชาวบ้านเขาบอกโอ้โหเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยค่ะคุณหนุ่ม
คงกังวลแหละว่าน้ำจะเข้าบ้าน
ใช่เพราะว่าบางคนบอกเอ๊ะมันจะเข้าไหมต้องคอยเฝ้าระวังเนี่ยค่ะออกมาดูตลอดทั้งคืนแทบไม่ได้นอนแล้วบางบ้านบอกว่าบับแป๊บแป๊บออกมาต้องวิทย์กันแล้วด้วยซ้ำ
โอ้โห
นี่ล่ะค่ะทุกคนกรุง
ฝนมันตกมาตั้งแต่หัวค่ำแล้ว แต่ทีนี้ป้าก็นอนหลับไปพอตื่นขึ้นมาแล้วก็ ข้างในเนี่ย เข้ามาน้ำมันก็สาดเข้าไปแล้ว มันก็เลยนอนไม่หลับเลยตั้งแต่ตี 2น่ะ แย่ ทุกปี บอกไหมว่าผู้ว่าคนใหม่อยากให้แก้ไขเนาะ ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะให้คนผู้ว่าที่จะมาใหม่มาแก้ไขเรื่องปัญหาน้ำท่วม มันไม่มีปีไหนที่จะแก้ได้อ่ะ ฝนมันตกมาตั้งแต่หัวค่ำ
ดูข้างหลังคุณป้าก่อน
เนี่ยนึกถึงบรรยากาศ
ทีนี้ป้าก็นอนหลับ
นึกว่าทะเลกรุงเทพอะค่ะ
ใช่คุณผู้ชมฮะเห็นภาพแบบนี้นึกถึงตอนน้ำท่วมใหญ่ไหม
โอ้โห
แต่อันนี้เขาเรียกว่าน้ำรอการระบาย
ค่ะ
รอการระบายคนเดือดร้อนรถติดถูกไหมฮะบ้านเรือนก็ต้องถูกน้ำท่วมไปด้วยแต่ทีนี้กระทบหนักไปกว่านั้นฮะโรงเรียนเมื่อวานเราเพิ่งจะอ่านข่าวว่าโรงเรียนเพิ่งจะ เปิดเทอมใช่ไหมฮะ
เปิดวันแรก
เปิดวันแรกล่าสุดมีหลายโรงเรียนสั่งปิดฮะเพราะว่าน้ำท่วมโรงเรียนคุณผู้ชมดูภาพฮะที่แต่ละโรงเรียนในสภาพฮะน้ำท่วมไปไม่ได้เลยภาพที่เห็นอยู่นี้นะฮะ
ค่ะ
เป็นสตรีวิทยา2ฮะอยู่ในซอยสุคนธสวัสดิ์3อยู่ที่เขตลาดพร้าวหยุดเรียนแล้วนะฮะเพราะว่าน้ำท่วมขังในโรงเรียน เขาบอกน้ำมันสูงมาก ไปไม่ไหวฮะน้ำที่อื่นก็ไหลเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนด้วยนะฮะก็เลยประกาศหยุดไปทางผู้อำนวยการนะครับปรึกษากันแล้วบอก ทางเขตก็สูบน้ำก็คงจะลำบากรอการระบายนานเหลือเกินหยุดดีกว่านะครับเอาอีกโรงเรียนหนึ่งนะฮะเบญจมราชานุสรณ์อยู่ที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีฮะ ขึ้นป้ายเหมือนกันครับประกาศหยุดเรียนวันนี้เช่นกันหลังจากเมื่อวานเพิ่งจะเปิดเทอมวันนี้หยุดแล้วจากน้ำท่วมนะฮะ
โอ้นี่2โรงแล้วนะคะที่เจอปัญหาจากน้ำท่วมจนกระทั่งต้องปิดเรียนที่นี่นักข่าวเราวันนี้
ครับ
เจอท่านนายกไปทำงานไปพิธีเปิดนะคะก็ลองตรงเข้าไปถามท่านปัญหาเรื่องนี้ปรากฏว่าท่านไม่ตอบคำถามมองแรงใส่นักข่าวด้วยอ่ะเดี๋ยว
ครับ จริงเหรอฮะ
ดูบรรยากาศหน่อยนะคะ
ครับ
นี่เป็นช่วงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีท่านมาเป็นประธานในพิธีเปิดการติดตามผลการบังคับใช้ประมวลกฎหมายอาญาเสพติดค่ะก็พอตอนนายกมาถึงนักข่าวก็ตรงเข้าไปถามเลยวันนี้ต้องถามเรื่องน้ำท่วมน้ำรอการระบายตอนแรกท่านไม่ตอบแต่หันมามองแรงใส่นักข่าวนะคะบอกแบบนั้นตกใจเลยหลังจากนั้นอีกทีนึงถึงจะออกมาแล้วก็บอกว่าเห็นใจคนกรุงเทพที่ต้องเจอกับปัญหาน้ำท่วมแต่สาเหตุก็เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยพื้นที่มันแออัดก็เลยทำให้เกิดปัญหาการระบายน้ำที่ไม่ทันค่ะ
ครับ ครับ
ดีอยู่แล้วว่ากรุงเทพมหานครเราค่อนข้างจะแออัดพอสมควร นะเพราะฉะนั้นระบบการระบายน้ำอาจจะไม่ทันเวลาในวันนี้ที่มันตกเป็นปริมาณที่มากๆหลายมิลลิเมตร ในช่วงเวลาจำกัดผมเห็นใจคนที่กรุงเทพค่อนข้างจะแออัดนั่นแหละคือปัญหาที่ทุกคนจะต้องมาแก้ ทำยังไง ถ้าไม่แก้ในเรื่องนี้มันแก้อะไรไม่ได้ทั้งสิ้นเนี่ยผมบอกไว้เลยผมก็ทราบดีอยู่แล้วว่ากรุงเทพมหานคร
เนี่ยค่ะแต่ท่าน
คุณผู้ชมไม่ใช่
เราค่อนข้างจะแออัด
ย้ำ
แค่น้ำท่วม เยอะเลยฮะ
บอก ใช่ค่ะท่านบอกว่ายังไงตอนนี้มีหน่วยงานดูแลอยู่แล้ว
ระบายน้ำ อาจจะไม่ทันเวลาในวันนี้ที่มันตกเป็น
ครับ
ดูแลอยู่แล้วนะคะ
ปริมาณที่มากๆเลย
ดูแลอยู่แล้วนะครับ
กทม.
ตอนนี้เราก็บอกคุณผู้ชมว่าเราก็ต้องดูแลกันเองไปก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ละครดีวาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ oned.net โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store